ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของแม่ไม่ แม่โคราชไม่ออกนามนะคะ แนวทางของคุณตาที่แม่เพิ่นให้นนทิยาเป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะ งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ เพิ่นให้วิ่งข้างบนมีหนึ่งกับห้านะคะ เลขออกศูนย์สี่หนึ่งนะคะ ข้างล่างให้วิ่งเจ็ดกับสี่เลขออกสี่หกนะคะ เพิ่นให้หนึ่งสี่ล่างนะคะ หนึ่งสี่ล่าง เลขออก สี่หนึ่ง บนนะคะให้ล่างออกบนนะคะ นะคะเป็นนาที่เสียดายให้บนออกล่างแต่เลขวิ่งนี่เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้ เพิ่นให้มาแล้วนะคะ ให้มาแล้วจะเป็นตัวใดนะคะ แนวทางของคุณตาแม่ไม่ประสงค์ออกนามเป็นผู้บรรยายแทนนะคะ ให้มาแล้วจะเป็นตัวใดแยกบนแยกล่างนะคะ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ไม่ประสงค์แม่โคราชไม่ออกนามงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ
ฮัลโหล
แม่หวัดดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ขอโทษนะคะ
ก็จะโทรมาบอกว่า อืมจะโทรมาบอกว่า ไอ้เลขเขามาแล้ว ตาแกบอกว่า
ค่ะ
ไม่บอกเงินที่ยาหน่อยว่า ทนดูของตาไปก่อนไว้งั้น
อะไรนะคะ
ตาแกให้บอกว่าให้นนทิยา ทน ทนไอ้นั่นแกไปก่อนว่างั้น
ทนอะไรนะคะ
ทนไอ้ลงของแกไปก่อนแกบอกเงี้ย
ก็ลง เอามาตอนไหนก็ลงให้ตลอด
ตาแกบอก บอกว่าโอ้ยสงสาร
ที่ที่ไม่ได้รับสายหนูไปรับหลานเพิ่งมา
จ้าจ้า
หลานเลิกโรงเรียน
จ้าจ้า ก็ได้มาแล้วแหละแต่แม่จะจะโทรบอกนนทิยาจะเอาตอนไหนตอนนั้นเอง
ค่ะ ตอนนี้อะค่ะ ว่างแล้ว
จ้าจ้าจ้า เอาวิ่งบน
วิ่งบน
แปดกับเก้า
วิ่งบนแปดกับเก้า
เน้นไปที่เก้า
เน้นเลขเก้า
สามตัวหกเก้าแปด
เดี๋ยวนะคะ วิ่งบนสามตัวหก เก้าแปด
เจ็ดเก้าแปด
เจ็ดเก้าแปด
เก้าเก้าแปด
เก้าเก้าแปด
เก้าหก
อ๋อสองตัวเหรอคะ
จ้าทีนี้สองตัว
เก้าหก
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าแปด
เก้าแปด
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าสาม
เก้าสาม
เน้นไปที่เก้าแปด
เน้นเก้าแปด
ลองเก้าหกกับเก้าสาม
ลองเก้าหกกับเก้าสามเลขสามตัวเลขสามตัวหกเก้าแปดเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าแปดเน้นชุดไหนคะ
บน หกเก้าแปดจ้ะ
หกหกเก้าแปด
แล้วก็ วิ่งล่าง
ล่าง
หกกับศูนย์
วิ่งล่าง หกกับศูนย์
สองตัวแปดหก
อ่าหกกับศูนย์เน้นชุดไหนคะ
เน้นหกจ้ะ
เน้นหกสองตัว แปดหก
เก้าหก
เก้าหก
สองหก
สองหก
สามหก
สามหก
เจ็ดหก
เจ็ดหก
เน้นเก้าหก
เน้นเก้าหก
ลองแปดหกกับเจ็ดหก
ลองแปดหกกับเจ็ดหก
จ้ะมีแค่นี้แหละตาแกบอกว่าบอกนนทิยาว่า ทนตาก่อนเด้อ <laughs> เดี๋ยวเผื่อมันจะเข้าดีตอนท้ายๆอย่างเงี้ย
เมื่อตะกี้ก็ เมื่อตะกี้ก็ให้ล่างให้ล่างออกบนเนาะให้หนึ่งสี่ล่างออกสี่หนึ่งบน
จ้ะ นั่นแหละไอ้ตะเลขวิ่งของแกมันก็ยังว่าแหละ
งวดนี้ให้เดี๋ยวนะคะหนูทวนกัน แม่ไม่ประสงค์ออกนามงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดเป็นแนวทางของคุณตาเป็นสะพานบุญร่วมกัน
จ้ะ จ้ะ
วิ่งข้างบนให้แปดกับเก้าเน้นที่เลขเก้า
จ้ะ
จับคู่สามตัวบนหกเก้าแปด เจ็ดเก้าแปด เก้าเก้าแปดเน้นที่หกเก้าแปด
จ้ะ
สองตัวบนเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าสามเน้นที่เก้าแปดรองลงมาคือเก้าหกกับเก้าสาม
จ้ะ
ข้างล่างให้วิ่งหกกับศูนย์เน้นที่เลขหก จับคู่ แปดหก เก้าหก สองหก สามหก เจ็ดหกเน้นที่ เก้าหกกับ รองลงมาเจ็ดหกกับแปดหกตรงกันไหมคะ
ตรงกันจ้าลูก
ค่ะขอบคุณแม่มากๆนะคะที่ให้แนวทางงวดนี้ขอ
จ้าจ้า
เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้าดีจ้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่โคราชไม่ออกนามคนที่เฮ็ดเลขสูตรคือเป็นแนวทางของคุณตาคุณตาอายุแปดสิบกว่าปีนะคะให้แม่เล่ากับนนทิยานี่เป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะ เพื่อแนวทางของคุณตาเขานะคะงวดที่ผ่านมานี่ให้ล่างออกบนเลขวิ่งของเพิ่นกับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้ก็ได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่โคราชไม่ออกนามนะคะที่เอาแนวทางของคุณตามาเป็นสะพานบุญให้นะคะเพิ่นก็ให้แยกบนแยกล่าง นะคะ จะอธิบายอีกรอบนะคะแนวทางของแม่โคราชไม่ออกนามงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดข้างบนข้างบนวิ่งผู้ใดมักวิ่งมักแลนมักออกกำลังกายนะคะสายวิ่งสายแลนมีแปดกับเก้าเน้นที่เลขเก้านะคะจับคู่ หกเก้าแปด เจ็ดเก้าแปด เก้าเก้าแปดนะคะ เน้นที่หกเก้าแปด สองตัวบน สองตัวบนเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าสามเน้นที่เก้าแปดรู้สึกว่าเพิ่นจะเน้นเก้าหลักสิบนะคะ สำหรับล่างล่างสายวิ่งสายแลนมีหกกับศูนย์เน้นที่เลขหกนะคะผู้ใดมักวิ่งมักแลนมักออกกำลังกายนะคะ เลขสองตัวล่าง แปดหก เก้าหก สองหก สามหก เจ็ดหกนะคะเน้นที่ เก้าหกนะคะรองลงมาก็จะเป็นแปดหกกับเจ็ดหกทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของคุณตา บ่ได้พาไปหาเลขมาหาหยัง อะไรอยู่ในกอไผ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หน้านนทิยามีหยังเนาะนะคะ มีหน่อไม้นะคะ นะคะผ้าแม่น้องระดามาหาหน่อไม้นะคะ นะคะ ตะนอยยาวๆ อุ้ยขึ้นสูงแล้ว ยาก หาแต่แนวทางบ่ได้มาหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ขึ้นสูงหมดแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมด้วยกัน นะคะ หน่อไม้ แม่น้องระดาซับนะคะ นะคะ สุดยอดดี นะคะหนาฝนหน่อไม้เยอะแยะเลยพี่น้อง นะคะ ขึ้นเองขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะแป้งน้ำพีมิตาน้อยใหญ่ ให้แม่น้องระดาเป็นคนสับ อู้สุดยอด ดูดูดูนี่ เธอนี่ ในเนี่ย เฉพาะก่อนนี่เป็นซิป
แม่
แป้งเอาได้ โอ้ยไม้มีด
พี่น้องเด้อป้าหยอดนี่ไหม
อ่ะซับ
ไหนบ่ล่ะ ผู้ใหญ่เขาแค่
ตำน้ำพริกเนาะ นอเป็นหน่อไม้ยกนะคะหน่อไม้ยกสิหวานนะพี่น้องบ่ค่อยขมนะคะต้มแป๊บเดียว ลุงแม่น้องระดามันดึงออกมา หาอยู่หากินนะคะ คลิปนี้ไม่ได้หาแนวทาง
พาไปหาอะไรอีกนะคะวันนี้
โอ้ยแป้งแป้งนนทิยาเจอของแท้แล้ว
นี่ ไหนหมูแดงแม่หมูแดงเจาะเลยมัน
มดแดงอะสิ เอ้ยนนทิยาเจอของแท้ หาต้นไม้มดแดงเต็มอยู่บ่เห็น นะคะ แม่น้องระดาสับออกมาหน่อไม้หยกนะคะ ได้บ่เอาให้มันได้ บ่ได้หาเป็นตะเลกเด้อ หาหน่อไม้ก็เป็น สุดยอดอีหลีโอ้
เท่าลำตัว
แขนแม่น้องระดายังบ่แขนใหญ่ปานนี้เด้อนี่
ลำตัวเลย
เท่าแขนยักษ์เลย เดี๋ยวจะมากองร่วมกันน้องแป๊บเดียวนะคะ ได้เป็นซิปนะคะ นะคะ หาอยู่หากินจริงๆมิตรหน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้หยกนะคะ นะคะบ้านนนทิยาจะมีหน่อไม้ยก ต้มแป๊บเดียวนะคะ นะคะ นะคะ แม่น้องระดากำลังมานะคะ หาอยู่หากิน เลี้ยงปลา มีบัวมีปลา เลี้ยงปลา สามพันเงินน่ะแป้ง แมนบ่อนี่บ่อนี่ลงไปสามพันเงินบ่รู้ว่าจักหมื่นโตจักแสนโตบ่รู้นะคะนะคะ
เต็มก็เต็มขู่เลย
จะได้เสียไปได้บ้านนี้เอา
แบกเอา
แบกจังไดมันเต็มละ
อะไรยังเอาอีก
เดี๋ยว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 หาถุงมาใส่ ไปบ่ได้แล้วโอ้ยเข่ากับงามพี่น้อง
เอาถือนี่มาไป
ไปบ่ได้ดิมันนี่
ไปบัดนี้